แต่ว่าคลิปนี้เรามาพาท่านผู้ชมมาที่บ้านวัด เมืองบัวละพา แขวงคำม่วนเนาะ กองตารางเฮือนเพิ่นกำลังเลี้ยงหมู อันนี้ถือว่าเป็นบ่อนเพิ่นตำข้าวเนาะเนี่ยจะสังเกตจะมีครกกับสาก อันนี้เพิ่นใช้ไม้เฮียมุง ถือว่ามันก็กันแดดกันฝนได้คือกันเนาะ ครกกับสากเพิ่นไว้ตำข้าวเนาะ นี่เนาะ มีไก่มากินเศษอาหาร อยู่บริเวณครกตำข้าว จะมีเศษอาหารหล่นลง นี่หลังนี้ก็เป็นแบบ เก่าแก่เนาะ พื้นบ้านเฮา เบิ่งเล้าข้าวเพิ่นก่อนเนาะท่านผู้ชม แต่ว่า เพิ่นกำลังสานกระด้ง สบายดี เล้าข้าวทางด้านหลังนี่เพิ่นมุงด้วยใบตองเนาะใช้ใบไม้ในการมุง โอเคสบายดีท่านผู้ชมพบกับต้อยและทีมงานวิถีชนบทอีกเช่นเคยเนาะแต่ว่าคลิปนี้เรามา พาท่านผู้ชมมาที่บ้านวัด เมืองบัวละพา แขวงคำม่วนเนาะที่ว่าอยู่ขอบเขต ชายแดนลาวเวียดนามถือว่ามื้อนี้เราสิมาเบิ่งวิถีชีวิต ของพี่น้องชาวบ้านวัดเฮานี่เนาะเพิ่นว่ามีวิถีชีวิตยามแลง ที่เรียบง่ายเนาะที่ว่า ท้ายบ้านนี่เพิ่นมีห้วยเนาะยามแลงๆนี่เพิ่นกลับจากเวียกจากงานนี่เพิ่นสิมาอาบน้ำห้วยนี้เนาะ แล้วก็เฮือนซานบ้านบ่อนเพิ่นก็ถือว่ายังเป็นแบบดั้งเดิมอยู่ ไปเดี๋ยวเราสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลยไป อันนี้เป็นเฮือนแบบ โบราณเนาะที่ว่า หลังนี้ค่อนข้างแปลกเนาะเพิ่นใช้ไม้ เฮีย ใช้ไม้เฮียมุง ถือว่าหลังนี้เพิ่นใช้ไม้เฮียมุงได้เนาะหลังนี้เนาะ ใช้ไม้เฮียมุงหลังคาเนาะหลังนี้ถือว่าอันนี้มัน กองตารางเฮือนเพิ่นก็หลังเลี้ยงหมู เนาะ เพิ่น สิพาท่านผู้ชมเบิ่งรอบๆเนาะเฮือน จะเป็นเฮือนซานบ้านบ่อนเพิ่นเนาะ ถือว่าอันนี้เป็นวิถีชีวิตยามแลงๆของพี่น้องชาวบ้านวัด นี่ ควายเนาะเพิ่นเลี้ยงควายไว้ อันนี้ถือว่าเป็น บ่อนเพิ่นตำข้าวเนาะนี่แต่สังเกตจะมีครกกับสาก ทางด้านหลังนะที่เราเห็นนั่นก็คือ เป็นเล้า ว่าเล้า ข้าวไว้เก็บเกี่ยวผลผลิต ในช่วงที่เพิ่น นั้นเนาะ เสร็จสิ้นจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา นี่เป็นเล้าข้าวไป หลังนี้เนาะ เพิ่นหากระตำข้าวแล้วบ่เนาะนี่ใกล้สะอยู่ เนาะ หลังนี้ก็ใช้ ไม้เฮียเนาะมุง ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราสิเบิ่งทางด้านหลังแต่ว่ามีห้วยเนาะเพิ่นว่าเนาะ ห้วยอาบน้ำ แต่เพิ่นกำลัง อาบน้ำห้วย
มีแต่ผู้ชาย
แต่ผู้บ่าวที่อาบน้ำ
จริง อาบน้ำบ่จริง
เห็นท่าน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นอาบน้ำ น้ำใช้น้ำกินก็มาตักเอาอยู่นี่เลยบ่ โอ้โห ไปลงไปเบิ่ง ท่าน้ำเพิ่นเนาะท่านผู้ชม ท่าน้ำ นี่เป็นห้วยหลังหมู่บ้านเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าชาวบ้านเพิ่นมาใส่ อาบใส่ นั่นเพิ่นก็เอาน้ำอยู่นี่เนาะ แต่เฮือนหลังนี้ตั้งอยู่ แคมห้วยเลยเนาะหลังนี้เนาะ แต่ว่า อันนี้เพิ่นใช้ไม้เฮียมุง ถือว่ามันก็กันแดดกันฝนได้คือกันเนาะ เนาะ งามอยู่หลังนี้ เพิ่นก็ ใช้ไม้เฮีย ນີ້ບ່ອນເພິ່ນຕຳເຂົ້າ ຕຳເຂົ້າ.
ເຢັນເນາະ. ອາກາດ ແກງນ້ຳ
ເຮັດຮ້ານເດນີ້. ເຮັດຮ້ານນັ່ງເນາະ.
ເອີ ຄັກຫຼາຍ.
ເຢັນ
ໆ ເນາະ.
ຂ້ອຍ ມີແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ມີນະ.
ແໝ ອອກນີ້ໄດ້ ອອກນີ້ໄດ້.
ເອົາໝ່ອງເກົ່ານີ້ອີກຫວາ?
ໄປແຈນັ້ນເດ້. ຫຼັງນີ້ເນາະ ນີ້ເປັນເລົ້າເຂົ້າເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ແຕ່ວ່າສັງເກດເບິ່ງຈະມີການ ແຕ່ວ່າບ່ອນຄົກກັບສາກເພິ່ນໄວ້ຕຳເຂົ້າເນາະ ນີ້ເນາະ. ຄົກຕຳເຂົ້າກັບສາກ. ດຽວເຮົາຊິຍ່າງໄປ ພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງທ້າຍໆບ້ານເນາະ. ຖືວ່າບ້ານນີ້ລ້ຽງຄວາຍຫຼາຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ຄວາຍເນາະ. ມັນກໍຮູ້ເນາະ ຄວາຍນີ້ ບໍ່ລັກເນາະ. ຖືວ່າບ້ານນີ້ກໍບໍ່ມີໄຟຟ້າ ທີ່ເຫັນຈານດາວທຽມນີ້ຄືເພິ່ນໃຊ້ແຜງໂຊລາເຊວເນາະ ຫຼືວ່າພະລັງງານແສງອາທິດ. ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກຳລັງເຮັດກິນ. ໄກ່ເພິ່ນຫຼາຍຂະໜາດເນາະ ແມ່ເຖົ້ານີ້ເນາະ. ມີໄກ່ມາກິນເສດອາຫານ ຢູ່ບໍລິເວນຄົກຕຳເຂົ້າ ຈະມີເສດອາຫານຫຼົ່ນລົງ. ໄກ່ໝູເນາະ ເພິ່ນຈະມາຖ້າກິນເສດອາຫານຢູ່. ໝູຫຼາຍເນາະ.
ที่ก็เป็นเฮือนไม้ที่ว่า ยังเป็น แบบ โบราณดั้งเดิมอยู่เนาะท่านผู้ชม ไป เป็นบริเวณห้อมๆ บ้าน ไป
ไปแล้วนะ อยากไปใส่
หมอไป สนทนากับเพิ่นจักหน่อยบ่มันจังคัก
พัฒนาทางไหน เรื่องกีฬาพื้นบ้าน
นี่หลังนี้ก็เป็นแบบ เก่าแก่เนาะ พื้นบ้านเฮา หลังนี้ก็มี
เรียนนี่เลยเนาะดอกลัง
วัยรุ่นเพิ่นมาเล่นกีฬาเนาะ
เฮ็ด
แต่ว่า เฮ็ดนาอยู่บ่บ้านนี่อ้าย มีแต่เฮ็ดไร่เนาะ โอ้ เฮ็ดไร่ให้เป็นหลักเนาะ บ่นาบ่ได้เฮ็ด สังเกตนำไปเฮือนใดก็จะมีแต่ครกกับสากตำข้าว ลูกบ่เนี่ย
หลานลูก
หลาน ลูกใส่เฮือนเจ้า
โอ้
เจนั้น มีคนอยู่เฮือนบ่เฮือนเจ้า
มี
จะไปยามเฮือนเจ้าเด้อ ไปยามเฮือนเพิ่นจักหน่อยนี่ เดี๋ยวเพิ่นเล่นกีฬาพื้นบ้านเฮา ไปยามเฮือนเพิ่นจักหน่อย
น้อยนะ
มุงใบตองได้เฮือนเพิ่นนี่นะ
เงินครูอันนั้น
ปีใดนี้ยังเอาเมียจำนี่
นั่นแหละว่าจะกินตอนนั้นเนาะ ไปกินอยู่เฮ็ดบ่
นี่
ไปกินอยู่แห้งพุ่นแหละ
เพิ่นถ้าได้เงินเดือนกันบ่
เออแล้วเนี่ยเพิ่นกินกันอยู่เดี๋ยวนี้
เนาะ
จะปีละ
เพิ่นอยากได้อยู่บ่มีเงินไปแต่งเมียเพิ่นว่า
โอ้
จานบุญมีเนาะ
เกลืออย่างนะหมูน้อย
เราเข้าเนาะนี่เนาะ
เสร็จแล้วก็เราเข้าแล้ว รถนี้แหละเราไปเมื่อคืนนี้เนาะ
เบิ่ง เบิ่งเราเข้าเพิ่นก่อนเนาะท่านผู้ชม แต่ว่า ได้หลายบ่ปีนี้ได้จักกระสอบปีนี้
แต่เข้าชาบชิปเนี่ยหมดเลย
โอ้ ปีนี้ได้เข้า30กระสอบเนาะเพิ่นว่า กุ้มกินอยู่บ่เบิดปีนี้
กุ้มมือกุ้มชื่อกินเลย
โอ้ แต่ว่าเบิด30กระสอบก็ซื้อกินต่อเนาะ ซื้อกินต่อเพิ่นว่า
หน้าตามันก็ ต่างๆเดียวนะ คนทางนี้
เอาเมียอยู่พี่
ตอนแรกอยู่บ้านพุ่นเนาะ
จะคนลูกจะคนแล้ว ใหญ่เบิดแล้วเนาะ
7 คนฮันนี่
โอ้ลูกสาวกกบ่
บ่ มอผู้ชายพุทธกบ
โอ้มีผู้กกผู้ชายเนาะ7คนลูกโอ้
เก่าทั้งพ่อทั้งแม่
เดี๋ยวเบิ่งเฮือนครัวเพิ่นใช้ ใบตองคอมุงได้นี่เนาะ
จะลอยว่า เอาเบิ่งอาหารนะครับ
สบายดี โอ้เฮ็ดหยังกินเฮ็ดหยังกิน แต่ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดกินเนาะท่านผู้ชม เพิ่นก็เอิ้นทีมงานเฮากินข้าวอยู่ แต่ทีมงานเฮาก็ กินมาแล้วเนาะ
โอ้ยเหรอเว้ยน้ำเลย
เมื่อคืนนี้แบบนี้นะเบิ้ลดัง ผมบ่ได้คาจัง
เจ้าจะเป็นลมเหรอ
เออ
ห้วยบ่ทางหลังอ่ะ
โอ้ย
น้ำ
โอ้
บอลเขาจะตักน้ำเลย
นี่เอา เบิ่งกัน แหล่งน้ำเพิ่นก่อน โอ้กินมึงดูซีมึงดู ตามหาแหล่งน้ำเพิ่น กินน้ำ
น้ำเปิดใช้
โอ้
เขาเจ้า กินอยู่นี่คุณให้อ้ามบ่ บ่ได้ใส่เนาะ
อาบห้วย กิน น้ำอยู่นี่เลยเนาะท่านผู้ชม ตัวน้ำห้วยกินน้ำห้วยเนาะส่วนหลาย
แต่ว่าสิบ่กล้ากินปานใดเนาะ
อันนี้จะว่า เป็นบ่อนเพิ่น ตำข้าวเนาะทางหลังเฮือน มีครกกับสาก นี่เขาก็ได้เวลา ที่เดินทางกลับแล้วเนาะทีมงานเขาก็ได้เนาะ อันนี้ถือว่า ลิงน้อยเพิ่นลิ้น เตียนยาง เตียนยางเนาะ เพิ่นอายแล้วเพิ่นว่าเพิ่นอาย ນີ້ເປັນພາບຖ່າຍຈາກໃຈກາງໝູ່ບ້ານເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ໃນທີມງານເຮົາເນາະ. ນີ້ກໍເປັນເຮືອນແບບເກົ່າແກ່ໂບລານເນາະ ທີ່ວ່າໃຊ້ໄມ້ໄຜ່ໃນການເຮັດ ຖືວ່າບ້ານນີ້ກໍໝູຄ່ອນຂ້າງຫຼາຍ ໝູຫຼາຍໆເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ເນາະ ເຮັດຫຍັງ? <laughs> ດຽວເຮົາຊິເຂົ້າໄປຢ້ຽມຢາມເບິ່ງເຮືອນຫຼັງນີ້ເນາະ ຖືວ່າເປັນເຮືອນແບບເກົ່າແກ່ບູຮານເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ແຕ່ວ່າໜ້າສົນໃຈຫຼາຍເນາະຫຼັງນີ້. ຊິເຂົ້າໄປຢາມເພິ່ນຈັກໜ້ອຍເນາະຫຼັງນີ້ເນາະ. ດຽວຢູ່ຈຸດໃຈກາງໝູ່ບ້ານ ຖືວ່າໝູ່ບ້ານນີ້ອ້ອມຮອບດ້ວຍພູຜາ ແລ້ວກໍມີຫ້ວຍ ມີຫ້ວຍເນາະ. ເຮົາຊິມາຢາມເຮືອນພໍ່ນີ້ເນາະ ເພິ່ນກຳລັງສານກະດົງຢູ່. <laughs> ສະບາຍດີພໍ່ ສານກະດົງບໍ່? <laughs> ນີ້ເນາະ ເພິ່ນກຳລັງສານກະດົງ. ສະບາຍດີ.
ບໍ່ຍິນໄດ໋.
ໂອ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ອັນນີ້ເພິ່ນ ຫູເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຍິນເນາະ ເພິ່ນກຳລັງເຮັດກະດົງ. <laughs> ເພິ່ນກຳລັງເຮັດກະດົງຢູ່ເນາະ ສານກະດົງ. ນີ້ໝູເພິ່ນ ອັນນີ້ເປັນຮາງເກີໝູເພິ່ນນະ ຮາງເກີໝູ. ດຽວເຮົາຊິໄປເບິ່ງບ່ອນເພິ່ນຕຳເຂົ້າເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເຮັດຮ້ານຂຶ້ນຕຳເຂົ້າເນາະ. ໂອ້ ຄັກຫຼາຍເນາະ ມີສາກ ມີຄົກເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ມີສາກ ມີຄົກ ຕາມເພິ່ນເຮັດຮ້ານຂຶ້ນນະ ມີກະດົງເນາະ ມີກະດົງຟັດ.
แต่เฮือนหลังนี้ถือว่าเป็นเฮือนแบบเก่าแก่โบราณแล้ว ทางนี้ก็มีเฮือนอีกหลังหนึงเป็นเฮือนคนเนาะ เฮือนแล้วก็ นี่ก็เป็นเล้า เข้าเนาะท่านผู้ชม เล้าเข้า แต่ว่าเล้าเข้าทางด้านหลังนี่เพิ่นมุงด้วยใบตองเนาะใช้ใบไม้ในการมุง นั่นน่าจะเป็นคอกสัตว์ แต่เฮือนนี่ถือว่า เป็นเฮือนไม้ ยกสูงแบบโบราณแล้วนะท่านผู้ชม แต่ว่า คักหลายเนาะหลังนี้เนาะ คักหลายคักหลาย เดี๋ยวเราไป ยามทางด้านหลังกันต่อ นี่เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมที่การถ่ายจาก จุดใจกลางหมู่บ้านเนาะท่านผู้ชมถือว่า บ้านนี้ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึงเนาะที่ว่า ค่อนข้างจะตัดขาดจากโลกภายนอก เนื่องจากว่าบ่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็ บ่มี ไฟฟ้าเนาะท่านผู้ชม เป็นสภาพบ้านเรือน ก็เลยเห็นเพิ่นกินข้าวเนาะ เพิ่นกินข้าวแต่เว็นเนาะทางนี้ นี่เนาะ ส่วนหลายเพิ่นจะตำข้าวทางตอนเช้าเนาะ ประชาชนแถบนี้เพิ่น ตำข้าวตอนเช้า ตอนแลงเพิ่น กลับจากไร่จากนาจากสวนเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็ มีแต่เฮ็ดกินแลงพักผ่อนเนาะท่านผู้ชม ขึ้นกับบางบ้านที่ว่าบางบ้านเพิ่นก็ตำข้าวตอนเช้าบางบ้านเพิ่นตำตอนบ่าย บางบ้านเพิ่นก็ตำตอนแลงเนาะท่านผู้ชม
มีร่องแล้วบัดนี้แหละพอเดินๆไปมันสิยับเข้าใส่น้อยใส่น้อย
เออมันหยับเข้า
เป็นอะไร
โอ้งามเลย อันนี้เป็นเดี๋ยวๆ เราเข้าเนาะ เราเข้าแล้วก็เฮือน บ้านเฮือนเพิ่นเนาะ แต่ว่า สังเกตเบิ่งด้านนี้เห็น หมูหลายๆเนาะท่านผู้ชม ก่อนกลับถ่ายท่านผู้ชมเบิ่ง อันนี้เป็นเส้นทางที่เฮามาเนาะ เป็นเส้นทางออกสู่เมือง
อันนี้ก็ได้แต่ว่าแจ้งดีเพราะว่าจะซ่องอยู่ดอก แต่ว่ามันไปว่าไป ถ้าอยากเห็นความเก่าแก่แหละครับนี่
ขอสบายดีท่านผู้ชมอีกเทื่อนึงเนาะถือว่า คลิปนี้ทีมงานวิถีชนบทเฮาก็ได้มาเยี่ยมยาม พี่น้องบ้านวัดเมืองบัวละพาแขวงคำม่วนถือว่าขอบเขตชายแดน ลาวเวียดนาม ถือว่าการมาเยี่ยมยามก็ถือว่าได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะถือว่าทางทีมงานของเราก็ได้ เก็บภาพบรรยากาศวิถีชีวิตการเป็นอยู่แล้วก็การทำมาหากินแล้วก็บ้านเรือน ประชาชนแต่ว่าไว้ให้ท่านผู้ชมได้ เข้าชมรับชมกันเนาะถือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่8เนาะ เมื่อวันที่ 8 พฤษภาเนาะปี 2022ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ถ่ายทำใน ปัจจุบันนี้ว่าบ้านนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะ ตัดขาดเนาะเพราะว่าไฟฟ้าบ่มีแล้วก็ บ่มี สัญญาณโทรศัพท์เนาะท่านผู้ชม แต่ว่า ให้รถไปกัน ถือว่าเดินทางมาฮอดตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงท้ายคลิปท่านผู้ชมก่อนจากกันไปก็ฝากท่านผู้ชมเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็เบิ่งคลิป อื่น ต่อๆไปเนาะให้กำลังใจทีมงานของพวกเราหลายๆเนาะกดแชร์หลายๆเนาะท่านผู้ชมขอขอบใจ